นี่ไม่ใช่เหยี่ยวราตรีหรือว่าเหยี่ยวดำนะครับ ผู้ที่สวมหน้ากากเหยี่ยวดำนั้นก็คือคุณแมนธีรพลนะครับแต่ว่านี่เป็นพระเอกสมบัติ เมทะนี วันนี้ผมจะนำหนัง สิบหก มม ทั้งหมด เจ็ด เรื่องแหละครับ คัดเอาเฉพาะฉากที่เป็นฉากคิวบูของพระเอกสมบัติ เมทะนีนะครับมาให้ดูสั้นๆนะครับจะเป็นหนังที่ออกฉายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ด จนถึงปี สองพันห้าร้อยสิบสอง แต่ว่าหยิบเรื่องนี้มาฉายก่อนนะครับเรื่องนี้ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เห็นแปลกดีนะครับสมบัติใส่หน้ากากเป็นเหยี่ยวดำนะครับ แต่ว่าถ้าเห็นชื่อหนังแล้วก็อาจจะไม่อยากดูก็ได้นะครับ หนังชื่อเรื่องว่าสายพิน ซึ่งเป็นชื่อของนางเอกนะครับคุณนวรัตน์วัชรานะครับ แต่ว่าตอนท้ายๆเรื่องจะมีฉากคิวบูนะครับแบบนี้แหละครับสมบัติต้องแต่งเป็นเหยี่ยวดำนะครับแล้วก็คุณ นวรัตน์วัชราก็แต่งเป็นชุดหน้ากากเช่นเดียวกันนะครับ สมัยก่อนดูหนังดูแต่ชื่อไม่ได้หรอกครับ แล้วก็มาถึงปี สองพันห้าร้อยแปด นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ คุณสมบัติ เมทะนีนั้นให้สัมภาษณ์ว่าเป็นเรื่องที่ชื่นชอบมากครับ เกียรติศักดิ์ทหารเสือเป็นหนังสีธรรมชาตินะครับแต่นี่เป็นฟิล์มเบื้องหลังนะครับก็เลยเป็นสีขาวดำนะครับ ฉากนี้สมบัติต่อยกับสมบัติ เมทะนีนะครับมีสมบัติอยู่สองคนนะครับ สมบัติคนหนึ่งนั้นจะเข้ามาลอบปลงพระชน พระมหากษัตริย์นะครับซึ่งแสดงโดยคุณอดุลนะครับ แต่ว่าสมบัติอีกคนหนึ่งนะครับที่เป็นนายทหารราชวัลลภนะครับก็เข้าปกป้องนะครับ แล้วก็ยิงสมบัติอีกคนหนึ่งนั้นเสียชีวิตนะครับลองดูนะครับเป็นฉากคิวบูซึ่ง สมบัติกับสมบัติแสดงด้วยกันนั้นหายากนะครับเพราะว่าต้องหาคนที่บุคลิกและหน้าตาคล้ายๆนะครับมา แล้วมุมกล้องก็ต้องช่วยด้วยนะครับ ท่านที่สนใจจะชมคลิปเต็มนะครับก็คลิกดูในช่องนี้ได้นะครับพิมพ์คำว่าเกียรติศักดิ์ทหารเสือนะครับ แล้วนี่ก็คือวีรบุรุษเมืองใต้นะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ เป็นฉากคิวบูที่พระเอกสมบัติ เมทะนีนั้นแสดงในยุคต้นๆนะครับนี่คือปี สองพันห้าร้อยแปด นะครับ คุณสมบัติ เมทะนีนั้นเข้าวงการปี สองพันสี่ นะครับในยุคต้นๆที่อยู่กับกมลศิลป์นั้น จะไม่ค่อยได้แสดงบทบู๊นะครับจนกระทั่งไปแสดงสิงห์ล่าสิงห์ในปี สองพันเจ็ด นะครับหลังจากนั้นก็มีบทบู๊ให้คุณสมบัติแสดงอยู่เรื่อยนะครับ คนนี้ก็คือคุณปริยารุ่งเรืองครับ วีรบุรุษเมืองใต้นั้นผู้กำกับการแสดงก็คือคุณวิเชียรวีระโชตินะครับ เข้าฉายครั้งแรกที่โรงหนังบรอดเวย์เมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคม ปี สองพันแปด นะครับนี่คุณสมบัติ เมทะนีนะครับจากคิวบูต่อยกับคุณชานียอดชัย ส่วนผู้หญิงเมื่อสักครู่ก็คุณแก่นใจมีนกนิษฐ์นะครับมาดูฉากคิวบูนะครับ หนังเรื่องนี้เป็น สิบหก มม ภาคสดๆไม่มีเสียงในฟิล์มนะครับ ฉะนั้นฟิล์มที่ได้มาก็จะไม่มีเสียงนะครับต้องพากย์ก่อนนะครับต้องวางเสียงเอฟเฟกต์ก่อนนะครับ ถึงจะเหมือนหนังที่ฉายในโรงภาพยนตร์ ฟิล์มหนังที่ท่านชมอยู่นี้เป็นฟิล์ม outtake นะครับก็คือฟิล์มที่ถ่ายแล้วไม่ได้ใช้นะครับ ก็เหลือมาค่อนข้างเยอะนะครับตัดต่อรวมกันแล้วก็จบเรื่องพอดีแล้วครับ แล้วก็มีบทพากย์ด้วยนะครับเพียงแต่ว่ายังไม่มีจังหวะแล้วก็โอกาสนะครับที่จะพากย์ฉายนะครับ วันนี้ดูเพื่อรำลึกพระเอกสมบัติ เมทะนีนะครับก็ตัดเอาฉากบู๊นะครับที่ สมบัติต่อสู้กับคุณ ชานียอดชัยนะครับซึ่ง เห็นอีกหลายเรื่องนะครับที่แสดงด้วยกันแบบนี้แหละครับเชโซ่แล้วนะครับนี่คุณแก่นใจนะครับ ฉากนี้เป็นฉากท้ายๆเรื่องแล้วนะครับนะครับรัดคอคุณชานียอดชัยแล้วครับ ก็ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวมาดูอีกฉากตอนท้ายเรื่องนะครับตอนที่ปราบหัวหน้าผู้ก่อการร้ายนะครับก็คือคุณ ประมินจารุจารีตนะครับ ก็ไปปราบกันที่ในหมู่บ้านแหละครับ เดี๋ยวนะครับจะตัดให้ดูครับ นี่ครับสมบัติเมทะนีวิ่งมานะครับคุณประมินนั้นขี่ม้านะครับ นี่คือคุณสมบัติเมทะนีเมื่อปี สองพันห้าร้อยแปด นะครับ หนังไทย สิบหก มม.ในสมัยก่อนนั้นใช้กล้องถ่ายเพียงกล้องเดียวนะครับ ฉะนั้นดาราเวลายืนแบบนี้นะครับก็คือยืนที่หน้ากล้องนะครับแล้วก็เล่นกับกล้องนะครับไม่มีคุณประมินมารับหรอกครับคุณประมินเวลาขี่ม้านี่ก็ ขี่ต่อหน้ากล้องนะครับ นอกจากจะเป็นฉากภาพรวมนะครับนี่ก็ยิงกล้องนะครับแต่ต้องยิงในแนวทาง ให้สอดคล้องกับที่คุณสมบัติเมทะนีจะต้องกลิ้งนะครับกลิ้งก็กลิ้งต่อหน้ากล้องแหละครับ ก็เรียกว่าสมัยก่อนนั้นเป็นดาราหนังนั้นต้องมีจินตนาการค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่าผู้กำกับเขาจะบอกว่า ฉากนี้จะเป็นยังไงนะครับก็เล่นต่อหน้ากล้องนะครับแบบนี้แหละครับอันนี้คือเล่นเป็นภาพรวมนะครับกล้องจะอยู่แนวหลังนะครับแล้วก็ ตกจากม้านี่ก็ไม่มีหยุดนะครับก็ถ่ายต่อเนื่องนะครับ เห็นไหมครับกล้องก็ยกสูงขึ้นนะครับ ถ้าเป็นสมัยนี้จะมีอย่างน้อยตรงนี้ต้องสามกล้องนะครับเพราะว่าอีกมุมหนึ่งจะรับอยู่ทางด้านหน้านะครับด้านข้างนะครับดาราก็จะแสดงไปครั้งเดียวนะครับแต่ถ้าเป็นสมัยก่อนถ้ามีกล้องเดียวแบบนี้นั้นบางครั้งต้องมาแสดงซ้ำในฉากเดิมนะครับเพื่อว่าจะเปลี่ยนมุมกล้องนะครับนี่ก็คือความยุ่งยากของการถ่ายหนัง สิบหก มม.ในสมัยก่อนนะครับที่ใช้กล้องถ่ายเพียงกล้องเดียวนะครับแล้วก็ไม่มีจอมอนิเตอร์ดูด้วยนะครับต้องอาศัยตากล้องคนเดียวนะครับที่มีโอกาสเห็นภาพในช่องมองภาพของกล้องนะครับ แล้วก็มาถึงหนังเรื่องกำนันยอดนะครับออกฉายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ด เป็นผลงานการกำกับของคุณปริญญาลีลสอนนะครับ ดูสมบัติเมทะนีนะครับต่อยนะครับพรวเดียวนะครับนี่ในโรงถ่ายนะครับ กำนันยอดนั้นเราได้ฟิล์มมาจบเรื่องนะครับแต่ว่าไม่มีบทพากย์นะครับ นั่นคุณปริยารุ่งเรืองนะครับหลังสุดเสื้อแดงๆนั้นคุณบูวิบุญนันท์นะครับแล้วก็คุณถวันคีรีวัฒน์นะครับเป็นหัวหน้าดาวร้ายนะครับ คุณปริยาชักปืนออกมานะครับ คุณสมบัติเมทะนีเห็นปืนนะครับก็ เก็บปืนนะครับ มาดูคิวบูนะครับหนังเรื่องนี้ออกเป็นตลกนิดๆนะครับ เพราะว่าสไตล์คล้ายๆเรื่องผู้ใหญ่ลีนะครับเพราะว่ามีขี่ม้าเหมือนผู้ใหญ่ลีนะครับ แต่ว่าเมื่อเช็คแล้วกลายเป็นเรื่อง กำนันยอดนะครับซึ่ง ออกฉายในปี สองพันเจ็ด นะครับยุคสมบัติ เมทะนีนะครับจะเป็นฉากคิวบูที่ต่อยกันกับคุณทักษิณจำผลครับก็เป็นฉากที่ค่อนข้างยาวนานนะครับต่อยกันเสร็จแล้วตอนหลังก็ทั้งคู่ก็กลายเป็นเพื่อนกันนะครับในระหว่างที่เป็นฉากต่อยกันนั้นก็จะคั่นด้วยดาวตลกนะครับเข้ามาเชียร์นะครับแต่ว่าผมตัดเอาเฉพาะฉากที่เห็นต่อยกันเป็นหลักนะครับมาให้ดูก่อนนะครับเพื่อว่า จะเน้นไปที่พระเอกสมบัติ เมทะนีนะครับให้เห็นฉากคิวบูในยุคต้นๆนะครับที่ เริ่มแสดงหนังมานะครับ ตั้งแต่ปีสองพันสี่นะครับนี่ปีสองพันเจ็ดนะครับก็ เริ่มมีหนังคิวบูออกมานะครับหลังจากที่ไปเล่นเรื่องสิงห์ล่าสิงห์ประกบกับพระเอกมิตรชัยบัญชานะครับน่าเสียดายเรื่องนั้นไม่มีฟิล์มเหลืออยู่แล้วนะครับ ก็คงมีแต่เรื่องอื่นนะครับที่จะดูแล้วก็ให้เห็นนะครับนี่ต่อยกับคุณถวันคีรีวัฒน์นะครับก็เป็นฉากในโรงถ่ายนะครับคุณถวันนี่เป็นหัวหน้าผู้ร้ายในเรื่องนี้นะครับ ลงเหมือนไม่ลงนะครับฟื้นขึ้นมานะครับ แล้วก็ สู้กันนะครับแต่ก็ต่อยนะครับ ครับก็จะหมดอยู่เพียงเท่านี้แล้วครับ มาดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับปีสองพันเก้านะครับ ก่อนจะดูนั้นดูสมบัติควงปืนก่อนครับ นี่คือเรื่องคมสีหราชครับ ของคุณวรุณฉัตรกุลณอยุธยานะครับ อยู่กับสมบัติควงปืนครับ บางท่านอาจจะเคยเห็นแล้วนะครับเพราะว่าหนังเรื่องนี้นั้น ผมลงไว้ในช่องนี้แล้วนะครับชื่อเรื่องคมสีหราชนะครับท่านใดอยากจะชมแบบมีเสียงพากย์นะครับมีเสียงเอฟเฟกต์เสียงเตะต่อยนะครับสมบูรณ์แบบตามรูปแบบของหนังนะครับก็พิมพ์ค้นหาในช่องนี้แหละครับพิมพ์คำว่า คมสีหราชก็จะเจอหนังเรื่องนี้แหละครับแล้วก็คลิกดูได้เลยนะครับแต่ว่าวันนี้มาดูฉากคิวบูซึ่งตัดมาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ เป็นหนังในยุคต้นๆนะครับที่พระเอกสมบัติ เมทะนีนั้นโชว์คิวบูไว้อย่างมากมายหลายๆเรื่องนะครับนี่เฉพาะที่ค้นพบฟิล์มภาพยนตร์นะครับยังมีอีกหลายเรื่องนะครับที่หาฟิล์มหนังไม่เจอนะครับก็เลยไม่มีโอกาสได้เห็น ยังเป็นดาวร้ายหน้าผีนะครับชานียอดชัยนะครับที่กำลังเล่นฉากคิวบูนะครับหรือว่า บางคนเขาเรียกว่าฉากแอคชั่นนะครับกับพระเอกสมบัติ เมทะนีนะครับ ก็ถ่ายทำในโรงถ่ายแล้วครับ ต่อยกันสะบักสะบอนนะครับกระจัดกระจายครับ ไม่จบง่ายๆหรอกครับฉากคิวบูสมัยก่อนต้องยาวนานนะครับไม่งั้นจะ เรียกว่าไม่เอาใจคอหนังนะครับ ฟื้นแล้วครับ เจอรูปครับอืม อืมเห็นไหมครับ มา ลองไปฟังเสียงดูนะครับในคลิปเต็มๆนะครับที่ลงไว้แล้วนะครับ นี่คือ คมสีหราชนะครับปีสองพันเก้านะครับ หนังเรื่องนี้ก็เปิดตัวนางเอกใหม่นะครับคุณกรุณายุวากรนะครับก็มาแสดงด้วยนะครับ เรียบร้อยครับแปะอ้วนจัดการครับ แล้วก็มาดูพระเอกอีกคนหนึ่งนะครับเล่นเป็นพี่นะครับคุณสุรสิทธิ์สัตยวงศ์นะครับ ก็จะเป็นฉากคิวบูกับพระเอกรุ่นใหญ่นะครับคุณสุรสิทธิ์นะครับ คุณสุรสิทธิ์นี่พระเอกสุภาพบุรุษเสือไทยนะครับปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง นะครับ ก็คิดดูนะครับจากปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง มาจนถึงปี สองพันเก้า นะครับกี่ปีครับก็คุณสุรสิทธิ์ก็ยังแสดงหนังอยู่นะครับแต่ว่าต้องลด จากตัวพระเอกนะครับมาเป็นตัวพี่ชายพระเอกนะครับแต่ว่า ลีลาการแสดงนี้ไม่ลดนะครับ ฉากนี้จะเป็นฉากที่คุณสุรสิทธิ์นั้นห้ามน้องชายนะครับคือพระเอกสมบัติ เมทะนีนั้นไม่ให้ออกไปข้างนอกนะครับกลัวจะมีเรื่องนะครับตัวเองเป็นนายอำเภอนะครับ กลัวน้องชายจะไปมีเรื่องนะครับเพราะว่ายึดหลัก สันตินะครับแต่ว่าตอนท้ายนั้นไม่สันติแล้วนะครับ อยากจะรู้ว่าเป็นยังไงก็ต้องคลิกดูนะครับคมศรีราชครับลงไว้ในช่องนี้นานแล้วนะครับ ดูครับ ทุกครั้งที่ท่านเห็นเปลี่ยนมุมกล้องนั้นก็คือต้องถ่ายซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่า ต้องถ่ายรับกันนะครับใช้กล้องเดียวนะครับสมัยก่อน ดาราก็ต้องเล่นซ้ำนะครับเพื่อให้ได้ มุมกล้องหลายมุมนะครับ นี่คือคมศรีหราชของคุณวรุณฉัตรกุลณอยุธยานะครับ ต่อมาก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับนี่คือล่าพยาบาทครับ สมบัติ เมทะนีครับแสดงเป็นตำรวจนะครับแล้วก็ปลอมตัวไปนะครับ ล่าพยาบาทนี่เป็นของคุณสนั่นจรัสสินนะครับเข้าฉายเมื่อวันที่เจ็ด กรกฎาคมปีสองพันสิบนะครับนั่นคุณเปียกมีคุณสุดนะครับ และนี่คุณสุเทพเหมือนประสิทธิเวชนะครับ ต่อยกับคุณสมบัติ เมทะนีนะครับ หนังปีสองพันสิบครับ ล่าพยาบาท แล้วก็มาถึงเรื่องสุดท้ายครับที่จะให้ดูนะครับ นี่หนังของคุณแท้ประกาศวุฒิสารนะครับชื่อเรื่องว่าเจ้าหญิงครับ ผู้กำกับการแสดงก็คือคุณพันคำ เข้าฉายครั้งแรกที่โรงหนังเอ็มไพร์ เมื่อวันที่สี่เมษายนปีสองพันสิบสองครับ ฉากนี้เป็นฉากเปิดตัวพระเอกสมบัติ เมทะนีนะครับเข้ามาในร้านก็ถูก นักเลงเจ้าถิ่นรวนนะครับก็เลยต้องแสดงฝีมือกันหน่อยครับ หนังเรื่องเจ้าหญิงนั้นพวกเรามีฟิล์มหนังจบเรื่องนะครับแล้วก็ มีบทพากย์แล้วด้วยนะครับแต่ว่า ดูครับลีลาสมบัตินะครับ ถีบโดยไม่ต้องมองนะครับแต่ว่ายังไม่มีเวลาพากย์นะครับวันนี้ก็ตัดมาให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะครับ